เต้นแอโรบิก ไม่บอกหรอกครับ
ถึงรักแม่ไหม รักแม่นะคะ ใครเป็นหมาม้าฝึกฝึกบ้างฮะ โอ้หมาม้า โอ้ หนูเหยียบข้างหลังอะ อะไรนะ
กอดไหม ลงจริงลงจริง ไม่เรานิวเหยียบอยู่
เนี่ยเอาอีกแล้ว
เธอเหยียบอ่ะ
เหยียบแล้วสุดเลย
ตกหลุมเลย
เดี๋ยวนี้เขาปากหวานเนาะ หนูข้างรักเฮียเหรอ
เออ
เออ
มีอะไรสู้ไหมครับ เราต้องตอบว่าอะไรอ่ะครับ ข้างรักไม่เท่าเฮียหรอก
แบ่งฝั่งกันเลยดีกว่ามา ใครกันแน่ ปะโทหนูนั่นแหละ
เฮียแหละ
หนูนั่นแหละ
ใครเปย์เยอะกว่าแพ้
แล้วยังไงต่อ
ใครเปย์เยอะกว่าแสดงคนนั้นข้างรักกว่า
อ่ะ ล่าสุดล่าสุดหนูบอกว่าจะเลี้ยงมันดิฟเฮียนี่ ไม่ให้เฮียจ่ายจริงเหรอ
เฮียก็บอกว่าจะเลี้ยงหนูเหมือนกัน
อ้าว
หนูเปิดไลน์ให้ดูเลย
ก็หนูไลน์ตอบมาต่อว่าไม่ต้องเลี้ยงนี่เราเลี้ยงเอง จะเอายังไง
โอเคเลี้ยงก็ได้ หนูเลี้ยงก็ได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
<laughs> ยอม
เก็บตังค์ไปซื้อบ้าน
สู้ไม่ไหวอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
เอาชนะหรอก
เสมอ
เสมอ
ผึกน้ำผึ้งคืออะไรฮะ
พึ่งน้ำผึ้ง พึ่งน้ำผึ้งโอ้ยน่ารัก
ข้างหลังยิ้มอะไรอ่ะ ข้างหลังยิ้มอะไร
เขาก็ยิ้มกันหมดเลยหนู
อ่ะ ไม่มันเข้าใจว่ายิ้มหมดแต่ข้างหลังยิ้มแบบเนี้ย ก็เลยถามว่าอยู่อะไรหัวเราะดังมาก
หนูมาฝั่งนี้แล้วกัน ตกตึกครับ จ๋า ไม่เอา
มีคนบอกว่าสงสารพี่เลี้ยง
พอแล้วก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเมื่อย มันมืดหรอครับมันมืดไหมอ่ะ
เมื่อเรา
เรา ฮะ
ฮะ
ครับ เปล่า
ไม่เหมือนหนูจะพูดอะไรไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่พูดครับ
กินอะไรทำไมถึงหล่อขนาด
เอ่ม
กินอะไรทำไมถึงหล่อขนาดนี้
น้องโดดเรียนคนนี้เป็นของคุณ โดดเรียนมาเหรอครับ โดดมาทำไมอ่ะเดี๋ยวตีเลยนะ
อุ้ย
เรียนด้วยครับแต่ไม่เป็นไรวันเดียว ให้อภัย อะไรนะ
เจ้าของซูเปอร์ซันมานี่เร็ว
หนูเหรอ
ฮะ
หนูเหรอ
อะไรนะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ยินน่ะ
หนูมีคนบอกว่าพี่ซีเม็ดละ พี่ซีเม็ดละบอกว่า
เม็ด
ผมตัวแมดแมน อันนี้คือ เราจะมาถ่าย หูกัน คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
เขาจีบอยู่นะ จีบไม่หยุด เขาเอาอะไรคิดมุกขนาดนี้วะ
เออ สองสองคนได้ไหม
ถ่ายรูปกันนะ
ทุกคนขอถ่ายวิดีโอหนึ่ง จากทางนี้อุ้ย